น้องโฟล์คก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะ เออโฟล์คแต่งตัวเตรียมไปงานเกกับพ่อแล้วนะ อ้าวโหทำไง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 น้องโฟล์คทำไงน้องโฟล์คทำไงปลุกพ่อแล้วทำไงหมอรักกันเหลือเกินพ่อน้องโฟล์คแต่งตัวเสร็จแล้วนะ โอ้โหเดี๋ยวโชว์ดิโฟล์คโชว์ดิ หอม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 พ่อ พ่อตื่นแล้วไปงานเนี่ยโฟล์คแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยโถ พ่อนี่ พ่อนี่นะหอมหอมพ่อหน่อยหอมพ่อหน่อยหอมพ่อหน่อย หอมพ่อหน่อยเร็ว ทำไงทำไงหอมพ่อก่อน มาปลุกพ่อไงปลุกพ่อไง ปลุกเหม็นไหมอุ้ยแทกปากเลยพ่อนี่นะโอ้โหโถเอ้ย เออโดนปากหนูแล้วพ่อพ่อหอมหอมหอม แม่ เอาอีก พ่อนี่นะ เอา บอกพ่อไปขับรถเลยอาบน้ำขับรถวันนี้เล่นนครสวรรค์นะครับ หอมไหมอีกหอมทีหอมทีหอมที โอ้ลูกแต่งตัวหล่อเลยเนี่ยพ่อโถ่เอ้ย พ่อนี่ช้าจริงๆเลยนะพ่อเนี่ย อ่ะเปิดไมค์เรียกเลย ใช่ ส่งยางแบด โหลเซตยางบอย